สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสวมสร้อยข้อพระหัตถ์จี้ห้าชิ้น ที่ระลึกสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า ล่าสุดศิริราชมูลนิธิเปิดให้บริจาคเงิน ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเพื่อรับของที่ระลึก ภายหลังจากที่เฟซบุ๊กใต้ร่มฉัตรได้มีการเผยว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงใส่พระทัยสวมใส่ข้อพระหัตถ์หรือสร้อยข้อมือที่มีความทรงจำเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า ในการเสด็จไปประกอบพระราชกรณียกิจ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติรเก้า และพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง โดยล่าสุดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานว่า ศิริราชมูลนิธิได้เปิดบริจาคเงินเพื่อรับของที่ระลึกเป็นสร้อยข้อมือเหมือนสร้อยข้อพระหัตถ์ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสวม เป็นเงินแท้จี้ห้าชิ้น ประกอบด้วยจี้สุนัข เรือใบ รถจิ๊บ กล้องถ่ายรูป แซกโซโฟน โดยต้องบริจาคเงิน ห้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อชิ้น สำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ